สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเพจ PS Auto Car วันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่จะมานำเสนอนะครับกับ Toyota Vigo 4 ประตูนะครับ เกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 นะครับ ตัวนี้ท็อปสุดแล้วครับ เดี๋ยวผมพาชมสีสันรอบๆคันครับ สีสันสวยงามครับ เงาวับทั้งคันเลยนะครับ แทบจะหาริ้วรอยไม่เจอครับคันนี้ แม็กนะครับก็จะมาพร้อมกับ CE 28 นะครับ ขนาด 18 นิ้วนะครับ ดอกยางสวยๆครับ ไปครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันบ้างดีกว่าครับ ภายในคันนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าครับ กระจกปรับข้างไฟฟ้าครับเกียร์ออโต้จอทัชสกรีน 7 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมดู เลขไมล์ให้นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ 320,000นะครับ จอทัชสกรีนทำงานได้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่อง นี่ครับ เครื่องสตาร์ทติดแล้วนะครับ เปิดแอร์แอร์เย็นดีนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่า ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เบาะสะอาดสะอ้านเรียบร้อยดีนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันครับ คันนี้นะครับก็จะเป็น ระบบเบรก ABS แล้วครับ คานหน้าเดิมครับ ตัว R ยังอยู่ดีนะครับ เลขอยู่ปกตินะครับ ตัว L อยู่ปกตินะครับ สันข้างสวยงามครับ สติกเกอร์เดิมอยู่นะครับ นี่กระโปรงแท้เดิมโรงงานนะครับ นี่ครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ เครื่องดีฟิตมากนะครับคันนี้ ใครหาใช้งานอยู่นะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ขอบคุณครับ